สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเปรม BorntoDev ครับผมวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าของดีมากๆครับ นั่นก็คือ extension สำหรับคนที่เป็น developer ควรรู้ครับ ซึ่งผมก็ไปอ่านในบทความมานะแล้วก็เออมันมีหลายตัวนะที่น่าสนใจมากๆนะครับ ไปดูตัวแรกกันของเรากันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเออ Wappalyzer เฮ้ย จริงไหมเนี่ยไหนขอขอขอให้อ่านให้ฟังหน่อยดิ
Wappalyzer.
Wappalyzer เยี่ยม ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีมากๆเลยนะ มากๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะรู้ว่าเว็บคนเนี้ยเขาใช้อะไรเขียน เออ ถ้าเกิดอย่างนี้ต้องแบบเปิดเหมือนกับบางรายการไหมเคยสงสัยกันไหมครับว่าเว็บเว็บนี้เนี่ยใช้ภาษาอะไรเขียนครับ เอ้ย เป็นไง เนี่ยเดี๋ยวก็มีมาบ่นอีกว่า เอ้ยพี่ครับเนี่ยเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้เลยนะครับ ก็ตั้งใจเหมือนนะฮะ ซึ่งนี่ถ้าเกิดว่าพอเราทำการติดตั้งนะเจ้าตัว extension ตัวนี้เสร็จใน Google Chrome นะฮะ เราสามารถเข้าไปเว็บไซต์ต่างๆ อย่างเช่นเว็บไซต์อะไรดีล่ะ สนุก ดอท คอม แล้วเราก็จิ้มไปที่ปลั๊กอินของเขาครับ เขาจะบอกเลยนะว่า เฮ้ย เจ้าสนุก ดอท คอม เนี่ยทำการติดตั้งปลั๊กอิน JavaScript ตัวไหนบ้าง หรือว่า framework อะไรบ้างนะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักเนี่ย มันก็จะมีแบบ Next.js อย่างเงี้ย Webpack อย่างเงี้ย ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์เราก็รู้ได้เลยนะว่าเขาใช้เป็น Nginx นะฮะ แล้วก็มี React ด้วยนะครับ ตัว Advertising เนี่ยก็มี AdSense เอยมี Google Analytics เอยเออ รู้ได้ถึงขนาดนี้เลยนะทุกคนก็เป็นอะไรที่ว้าว ว้าวมากๆนะ หรือบางเว็บไซต์เนี่ย อย่างเช่นเว็บนี้ผมชอบเอาไว้หารูปภาพนะเอามาประกอบเว็บไซต์เอามาประกอบเพจข่าวอะไรเงี้ย จิ้มไปที่ Wappalyzer นะฮะ นี่เขาก็จะบอกเลยว่ามี widget ของ Facebook เนาะแล้วก็มี Google นะผม Gravatar ต่างๆเนาะ Ruby ใช้ Ruby เขียนด้วยอืมว้าว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชัวร์ก็คืออาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันก็น่าจะพอจะตอบโจทย์เราได้เนาะ ซี ดี เอ็น ก็บอกนะว่าใช้เจ้าไหนนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีคำถามสงสัยเลยนะ พี่เข้าเว็บนี้เขียนยังไงทำอย่างนั้นยังไงอย่างนี้ไง นี่โหลดตัวนี้ไปเลยทีเดียวจบ easy เลยฮะ ตัวต่อมาทุกคนตัวต่อมาตัวนี้ผมใช้งานประจำแต่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันชื่อว่าอะไรนะทุกคนคลิกขวาดูได้ไหมเนี่ยมันชื่อ Color Pick Eye Dropper นะครับเออนี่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 คลิกขวาเข้ามาดูได้เลยนะนี่ Color Pick Eye Dropper นะฮะถามว่ามันมีดียังไงนะครับตัวนี้มีดีมากๆตรงที่ว่าเราสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ต่างๆนะว่าเออเขาใช้สีอะไรเป็นหลักนะเอาผมเข้ามาเว็บเดิมอีกแล้วเนาะจิ้มไปเนี่ยแล้วก็เอาเมาส์ไปวางเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าอ๋ออันเนี้ยสีแดงนะแล้วก็รหัสเป็นยังไงนะครับซึ่งมันมีความสำคัญมากๆเลยนะถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะทำ present ไปเสนอลูกค้าเราอะแล้วเราไม่ได้ขอพวก ซี ไอ บริษัทเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วอยากจะทำให้มันสอดคล้องกันเงี้ยเราก็เนี่ยคลิกแล้วก็จิ้มไปได้เลยนะเราก็จะได้สีของเขาเลยนั่นเองนะครับทุกคน easy ชอบ very good นะเนี่ยเฮ้ยผมชอบสีดำๆอย่างเงี้ยมันเป็นดำที่ไม่ดำอ่ะเออนะเวลาคุยกับฝ่ายกราฟิกทีไรตีทุกทีนะขอดำแบบไม่ดำนะน้องเป็นไงนี่ผมก็แค่จิ้มแล้วก็เอารหัสสีไป get ป่ะมันก็โอ้ดูเข้าใจง่ายดีนะซึ่งเอาเป็นว่าปัญหาเดิมๆอ่ะที่มันเคยเกิดขึ้นว่ารูปนี้สีอะไร เนี่ยพื้นหลังอย่างเงี้ยเราสามารถจิ้มได้เหมือนกันนะเนี่ยใช้สีอะไรอะไรเอ่ยจบหมดทุกปัญหานะทุกคนแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะหลายคนอาจจะบอกว่าเออพี่ครับมันจะมีฟังก์ชันในของ Google Chrome อยู่แล้วนะที่ให้ดูสีแต่ว่าผมว่ามันก็ยังดูยากอยู่ดีถ้าเกิดอย่างเงี้ยจิ้มไปปุ๊บมันก็ดูง่ายเลยนะฮะ easy ก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็น extension ที่ผมใช้บ่อยโคตรโคตรอีกตัวหนึ่งนะทุกคนก็คือเคยมีปัญหากันว่าแบบเนี่ยเราออกแบบเว็บเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราจะเอาไปโชว์ลูกค้าว่าแบบเอ้ยพี่เว็บผมหน้าตาอย่างนี้นะเราก็จะต้องแบบนั่งไล่แคปทีละอันทีละอันไม่ใครเขาใช้อย่างนี้กันไม่มีแล้วนี่ใช้ตัวนี้นะทุกคน go full page จิ้มไปปุ๊บเหตุการณ์มันจะเกิดอย่างนี้ปึ๊บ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 นี่มันไปทำการ cap screen ทั้งจอมาให้เราเลยนะเราก็คลิกขวาสามารถเซฟเป็น พี ดี เอฟ ได้ด้วยเป็นไงล้ำไปอีกนะทุกคนเนี่ยเซฟเสร็จปุ๊บกดดูเป็น พี ดี เอฟ ได้เลยนี่อ่ามันมันเป็น เอ สี่ นะมันอาจจะเตะหน้ามาอีกหน้าหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดไม่ต้องการ เอ สี่ คลิกขวาแล้วก็เซฟเป็น Image ก็ได้นะทุกคน easy นะโดยเฉพาะคนที่ใช้แบบพวก WordPress ใช้พวกในการออกแบบเว็บแบบเครื่องมือพวกสำเร็จรูปอะลากวางลากวางเงี้ยเราอยากจะให้ลูกค้าดูก็ดูอย่างนี้ได้เลยนะ easy ชอบชอบชอบนะครับคุยกันง่ายดีนะคุยคุยกันง่ายดีอะใช่แต่ตอนนี้คุยกับใครอยู่นะครับโอเคเมื่อกี้น่าจะได้ไปสัก สองสาม ตัวแล้วเนาะตัวต่อมาตัวสุดท้ายไม่เกี่ยวกับเขียนโค้ดเท่าไหร่แต่ว่าผมว่ามันมีประโยชน์มากๆสำหรับคนไทยหลายๆคนนะนั่นก็คือ Grammarly นั่นเองไอ้เจ้าแอปเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะช่วยตรวจ grammar เราอะว่าเราใช้คำไหนดีนะฮะนี่ถ้าเกิดติดตั้งเสร็จแล้วมันจะมีไอ้เขียวๆเนี่ยขึ้นมานะซึ่งมันก็รบกวนสายตาเรานิดนึงแหละแต่ว่ามันมีประโยชน์มากๆเวลาเราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะนี่นี่นี่อ่านี่อย่างเช่นในเคสนี้ทุกคนผมพิมพ์ what you name นะ hello what you name มันก็จะทำการแก้ให้เนาะอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนมันก็เป็นอะไรที่เบสิกพื้นฐานนะถ้าเกิดว่าเรามีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาอยู่แล้วอะไอ้พวกเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นแต่ว่าผมว่าปลั๊กอินตัวนี้มันก็ดีในระดับหนึ่งนะทุกคน easy โดยเฉพาะเวลาช่วงที่พิมพ์ใน GitHub อะไรเงี้ยไปตอบคอมเมนต์ของคนอื่นเขาอย่างเงี้ยหรือว่า Stack Overflow เงี้ยก็เออช่วยอะไรได้เยอะเพิ่มความมั่นใจเราได้เยอะนะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเครื่องมือเบื้องต้นนะนะสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเอออยากจะรู้เว็บนี้ใช้งานยังไงอยากจะรู้ว่าสีนี้เป็นสีอะไรนะฮะเนี่ยผมว่าแค่นี้มันก็เพียงพอนะสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับมันยังมีอีกหลายตัวที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้พูดใน อี พี นี้เนาะแนะนำว่าถ้าเกิดใครมีตัวไหนเด็ดๆเนี่ยพิมพ์มาไว้ใต้คอมเมนต์ของ YouTube คลิปนี้เลยละกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย